ทุกคนทำสุโตจูหรือว่า EM5 เตรียมไว้รอผมเลยนะครับ เพราะว่าบทเรียนต่อไปเราจะปรุงดินผสมดินกัน เราจะใช้ตัวนี้เป็นส่วนผสมตัวสำคัญหลักเลยนะครับ ถ้ากลัวลืมสูตรก็แชร์สูตรเก็บไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาทำสารชีวภาพไล่แมลงแบบญี่ปุ่นกันนะครับ สารชีวภาพตัวนี้นะครับเรียกว่าสุโตจูหรือว่า EM ห้า นะครับ เป็นแบบฉบับของชาวญี่ปุ่น ที่เขาต่อยอดจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับให้กลายเป็น EM ห้า นะครับหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าสุโตจูนะครับก็เท้าความก่อนเลยทำไมผมถึงอยากจะแนะนำสารชีวภาพสูตรนี้ และอยากจะให้ทุกคนได้นำไปลองทำดูนะครับก็ย้อนไปประมาณ สิบ ปีก่อนที่ผมกำลังจะเริ่มเข้าสู่วงการเกษตรการเพาะปลูกใหม่ๆเนี่ยก็เป็นเหมือนทุกคนนี่แหละครับที่จะหาสารอะไรสักอย่างที่มันปลอดสารเคมี เพื่อที่จะเอามาขับไล่แมลงกำจัดหนอนเพลี้ย ก็เลยมาเจอสูตรนี้นะครับซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ อี เอ็ม ในการต่อยอดและวัตถุดิบของเขาเนี่ยนะครับก็จะใช้ในพื้นที่ของเขา แต่ว่าเมื่อนำความรู้ตัวนี้เข้ามาในเมืองไทยเราก็จะหาวัตถุดิบที่เหมาะสมกับเมืองไทย ในบรรดาสารขับไล่แมลงชีวภาพนะครับที่ผมได้ทดลองทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมชอบตัวนี้ที่สุดเลยนะครับตัวในถังเนี้ยชอบมากที่สุดเลยเพราะว่ามันได้ผลจริงนะครับ ก็ตามสไตล์อาจารย์วุฒินั่นแหละครับ จะใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมารู้กันก่อนนะครับ ที่มาที่ไปประสิทธิภาพต่างๆ เราก็ต้องรู้กันก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะรอวิธีทำอย่างเดียว หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะครับ ออกหอมๆนิดนึงนะครับ ก็เป็นน้ำหมักชีวภาพนั่นแหละครับเจ็ดวันก็จะมีฝ้าขาวๆนะครับของ อี เอ็ม ที่กินน้ำตาลก็จะมีลักษณะขาวๆนะครับ ถ้า สิบห้า วันฝ้าขาวๆก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สารตัวนี้บอกไว้เลยนะครับว่าดีมากเลยนะครับ มันสามารถป้องกันแล้วก็ขับไล่แมลงศัตรูพืชก็อย่างเช่น เพลี้ยไฟไรแดงนะครับ เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาวอย่างเงี้ยเพลี้ยกระโดด แล้วก็พวกหนอนนะครับ เวลาที่เราพ่นสารตัวนี้ไปนะครับ เมื่อสารตัวนี้ไปถูกไข่แมลงหรือว่าไข่หนอนเนี่ยก็จะไปตัดวงจรของการเติบโตของแมลงพวกนั้นนะครับ ก็จะไม่กลายเป็นหนอน ไข่ของแมลงไข่ของหนอนก็จะฝ่อไปนะครับ หรือว่าเมื่อพ่นไปโดนตัวแมลงหรือว่าหนอนเนี่ยพวกมันก็จะเบื่ออาหารนะครับ ไม่กัดกินพืชผักของเรา และก็ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ก็คือการทำหมันให้พวกมันนั่นเองนะฮะโรคเชื้อราต่างๆที่มักจะเกิดกับพืชเนี่ยนะครับ ตัวนี้สามารถป้องกันและกำจัดได้เลยครับ นี่คือ อี เอ็ม ธรรมดา เมื่อนำมาผสมต่อยอดกับสูตรที่เราจะทำกันในวันนี้เขาจะเรียกว่า EM ห้า นะครับแถมแถมนะครับ แถมสรรพคุณที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้เขาสามารถบำบัดน้ำเสียได้ด้วยส้วมเต็มส้วมตัน ท่อเหม็น บ่อเหม็นเนี่ยนะครับ ใช้ หนึ่งร้อยซีซี ราดลงไปเพียวๆเลยนะครับ จะช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นและการอุดตันของพวกไขมันเศษอาหารเนี่ยได้เยี่ยมเลยครับ และประโยชน์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสามารถเอาไปหมักดินด้วย เดี๋ยวถ้าเราเรียนปรุงดินหมักดินกันในบทเรียนต่อๆไปเนี่ยนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ด้วยในการหมักดินนะครับ จึงอยากให้ทุกคนทำไว้นะครับ ดูส่วนผสมกันนะครับ ตัวแรกนะครับ อี เอ็ม นะครับ ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับยี่ห้อใดก็ได้ขนาด หนึ่ง ลิตร เช่นกันนะครับ กากน้ำตาลนะครับหรือว่าโมลาดนะครับขนาดหนึ่งลิตรเหมือนกันเหล้าขาวสามสิบห้าดีกรีนะครับก็หนึ่งขวดหนึ่งขวดก็ ศูนย์จุดหกสองห้า ลิตรนะครับมาตรฐานนะแล้วก็น้ำเปล่าหกลิตรนะครับเป็นน้ำประปาก็ได้ตวงไว้เลยหกลิตรนะครับแล้วทีนี้มาดูจุลินทรีย์ อี เอ็ม กันนิดหนึ่งนะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม เนี่ยนะครับในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีทั้ง สูตรต้นฉบับสูตรมาตรฐานแล้วก็สูตรขยายนะครับที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับส่วนมากก็จะเป็นสูตรขยายนะครับแต่ยี่ห้อนี้นะครับที่เขากล้ารับประกันแล้วก็เคลมว่าเป็นสูตรต้นฉบับต้นตำรับเลยนะครับจึงอยากจะแนะนำนะครับมือใหม่ให้ใช้ยี่ห้อนี้นะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการโฆษณานะครับแต่ผมเนี่ยใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม มาหลากหลายยี่ห้อ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยี่ห้อขยายนะครับกับสูตรที่เป็นต้นตำรับเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นต่างกันถ้าเราใช้สูตรแบบต้นตำรับประสิทธิภาพในการหมักการทำน้ำหมักชีวภาพต่างๆเนี่ยจะดีกว่าสูตรขยายนะครับสามารถใช้มือจุ่มได้นะครับเป็นชีวภาพแล้วก็จะบำรุงผิวของเราได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับยังฆ่าเชื้อโรคอะไรที่มันอยู่ในมือในเล็บของเราได้ด้วยจุ่มไปแบบนี้นะครับนอกประเด็นนิดนึงนะครับถ้าใครเท้าเหม็นนะฮะกลิ่นเท้าเหม็นเนี่ย นะครับให้เอาตัวเนี้ยไปผสมน้ำหนึ่งร้อยซีซีตอนน้ำสิบลิตรเนี่ยแล้วก็เอาเท้าจุ่มลงไปแช่ในนั้นเลยแล้วเท้าเนี่ยนะครับจะหายเหม็นเลยนะครับเมื่อหมักเรียบร้อยแล้วนะครับเราควรจะใช้ให้หมดภายในสามเดือนนะครับตามต้นตำรับที่เขาแนะนำมานะครับแต่ผมได้ทดลองแล้วนะครับหลังจากนั้นหกเดือนเนี่ยนำมาใช้ ประสิทธิภาพก็ยังดีอยู่นะครับแต่ที่เขาแนะนำสามเดือนก็คงจะเป็นเพราะว่าจุลินทรีย์เขาอาจจะด้อยคุณภาพลงไปเท่านั้นเองครับไม่ได้มีผลเสียต่อพืชผักอะไรทั้งนั้นนะครับเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราไปทำกันเลยครับอันดับแรกเลยนะครับให้เราเตรียมน้ำเปล่าก่อนเลยหกลิตร ถ้าใครไม่มีที่ตวงก็ใช้เป็นถังน้ำดื่มนะครับที่มีปริมาตรหกลิตรก็เอามาเทใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับใส่กากน้ำตาลลงไปก่อนนะครับเราจะละลายในน้ำเพราะว่ากากน้ำตาลนั้นละลายน้ำยากนะครับมีความเหนียวหนืดคนที่มีกากน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นกากน้ำตาลจากยี่ห้อไหนนะครับให้เอามือแตะขึ้นมานิดนึงแล้วเอามาชิมดู นะครับ ถ้ายังมีความหวานอยู่แสดงว่าใช้ได้นะครับมันจะมีกากน้ำตาลปลอมนะถ้าเอามาชิมดูแล้วออกเปรี้ยวแบบนั้นใช้ไม่ได้นะครับเอามาหมักเนี่ยจะทำให้น้ำหมักของเรานั้นเกิดเน่าเสียได้นะครับเทลงไปก่อนเลยครับกากน้ำตาล จากนั้นก็ใช้มือเลยนะครับคนไปเลยนะครับเพราะว่ากากน้ำตาลเนี่ยถือว่าเป็นของดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็จะบำรุงผิวพรรณนะครับของเราได้ด้วยนะครับ คนไปจนกว่ากากน้ำตาลจะละลายนะครับไม่มีความเหนียวหนืดติดมือมาแบบนี้นะครับคนให้ละลายที่สุดเลยคนสักแป๊บเดียวนะครับเราจะสัมผัสได้นะครับกากน้ำตาลจะมีความหอมนะครับหอมแบบหอมหวานกลมกล่อมเหมือนกับน้ำตาลไม่ไหม้นิดๆนะฮะน้ำอ้อยประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใช้มือก็ใช้เป็นไม้คนแต่ถ้าใช้มือเนี่ยเราจะสัมผัสได้ทันทีเลยว่ากากน้ำตาลเราละลายน้ำดีหรือยัง นะครับ นี่ไม่มีความหนืดติดมือมาก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ที่ต้องละลายกากน้ำตาลลงไปก่อน เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้มือคนไงครับ เพราะว่าพวกน้ำส้มสายชูกับเหล้าเนี่ยนะฮะเขาจะมีกลิ่นแรงแล้วก็ น้ำส้มสายชูมีกรดก็อาจจะกัดมือเราได้นะครับ จากนั้นน้ำส้มสายชูเติมลงไปเลยครับหนึ่งลิตรนะครับ เหล้าขาวนะครับควรจะเป็น สามสิบห้า ดีกรีขึ้นไปนะครับ หนึ่งขวดปริมาณก็ ศูนย์จุดหกสองห้า ลิตร คนก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเติม อี เอ็ม ลงไปท้ายสุดนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับ เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม ลงไปนะครับ หนึ่งลิตรนะครับ เราลงทุนครั้งแรกนะครับ เราก็จะได้ EM ห้า นะครับ เอาไว้ใช้งานเนี่ยหลายลิตรเลย แล้วเวลาเราใช้เนี่ยเราใช้แค่นิดเดียวเองครับจากนั้นก็คนนะครับ จะใช้ไม้คนหรือใช้มือคนก็ได้นะครับ จะใช้เวลาในการหมัก เจ็ด วันถึงนำมาใช้ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ หมักไว้ที่ สิบห้า วันเลยนะครับ อันนี้ยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่เลยครับ ว่าแล้วก็ไม่รอช้านะครับ เอาไปพ่นในแปลงผักเลย ครบ เจ็ด วันแล้วเนี่ยครับ อัตราการใช้นะครับ ถ้าอยากขับไล่ป้องกันแมลง บำรุงพืชให้แข็งแรงนะครับ ทนทานต่อโรคและแมลงเนี่ย ตักมาใช้เลยครับ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นหรือรด สาม วันครั้งนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาเนี่ย เจ็ด วันครั้งได้ และถ้าช่วงไหนที่ศัตรูพืชแมลงหนอนเนี่ยมันระบาด เพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยมันระบาดมาก เชื้อโรคเชื้อราระบาดในแปลงผักในต้นไม้ของเราเนี่ยใช้ไปเลยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ในช่วงที่โรคและแมลงระบาดหนักๆเนี่ย สามวันครั้งไปเลยนะครับ ในแปลงผักของผมเนี่ยวันนี้เริ่มจะมีหนอนแล้วก็แมลง ผมจะใช้ ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร นี่ ทุกคนทำสุโตจูหรือว่า EM ห้า เตรียมไว้รอผมเลยนะครับ เพราะว่าบทเรียนต่อไปเราจะปรุงดินผสมดินกัน เราจะใช้ตัวนี้เป็นส่วนผสมตัวสำคัญหลักเลยนะครับ ถ้ากลัวลืมสูตรก็แชร์สูตรเก็บไว้นะครับ เริ่มหมักตั้งแต่วันนี้กันเลยนะครับ อีก เจ็ด วันคุณผู้ชมก็น่าจะพร้อม น่าจะมีน้ำหมักตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาเริ่มปรุงดินปลูกกันนะครับ ที่จะสอนในบทเรียนต่อไป